Kamen Rider Verde หรืออิซรุ ทากามิสวะ คุณชายมหาเศรษฐีประธานบริษัทชื่อดัง ผู้มีทรัพย์สินกว่าพันล้าน วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังนั่งรถลิมูซีนราคา แปดสิบ ล้านอยู่นั้น ก็ได้มีชายหนุ่มที่ชื่อว่าคิโดชินจิ ได้ขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังมา แล้วก็บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเขาด้วย หลังจากนั้นเจ้าชินจิก็ได้โชว์ตลับการ์ดให้ดู ซึ่งพอทากามิสวะเห็นอย่างนั้น เขาจึงได้ให้ชินจิเข้ามาคุยที่บริษัทของเขา โดยชินจิได้พูดถึงเรื่องการเป็นไรเดอร์ โดยเขาเนี่ยอยากจะหาพวกพ้องที่จะปิดมิเรอร์เวิลด์เพื่อยุติการต่อสู้ของไรเดอร์โดยชินจิคิดว่า Kamen Rider Verde นั้นมีทุกอย่างแล้ว เขาจึงไม่ต้องการการต่อสู้อีกต่อไป จึงอยากจะชวน Kamen Rider Verde หรือว่าทากามิสวะมาร่วมมือด้วย แต่ปรากฏว่าทากามิสวะกลับปฏิเสธคำขอของชินจิ และเขาก็ให้เหตุผลตอบกลับว่า ถึงแม้เขาจะมีอะไรมากมายทุกอย่างนี้แล้ว แต่มันก็ยังไม่พอ เขาเนี่ยต้องการแสวงหาอำนาจมากขึ้นเข้าไปอีก และการเหลือรอดคนสุดท้ายของการเป็นไรเดอร์นั้น ก็สามารถทำให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่านี้ได้ เขาจึงต่อสู้เพื่อแสวงหาอำนาจต่อไป และจากนั้นก็ต่อว่าชินจิว่าทำไมเป็นไรเดอร์แต่ไม่ยอมสู้เลย ผู้เหลือรอดคนสุดท้ายเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และมีทุกๆอย่าง จากนั้นทากามิซาวะก็ได้ได้ชินจิกลับไปนะครับ และต่อมาในขณะที่ไนท์ไลอาร์และก็ริวคิได้เข้ามากำจัดมิลเลอร์มอนสเตอร์ในมิลเลอร์เวิลด์ในตอนนั้น Kamen Rider Verde ก็ได้แปลงร่างและเข้ามาในมิลเลอร์เวิลด์ด้วย แต่ว่าเวอร์เด้ไม่ได้เข้ามากำจัดมิลเลอร์มอนสเตอร์เขาเนี่ยตรงเข้าไปเล่นงาน Kamen Rider ไลอาร์ก่อนเลย ซึ่งก็เป็นไลอาร์ที่โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะฮะ Kamen Rider Verde เนี่ยได้ใช้การ์ดหายตัวนะครับ และจากนั้นยังมีการ์ดโยโย่อีกด้วยนะครับผม เป็นอาวุธติดตัวของเวอร์เด้นะฮะ ซึ่งไอโยโย่บวกกับการ์ดหายตัวเนี่ยสามารถเล่นงานไลอาร์ได้อย่างสบายเลยนะครับ ไลอาร์เนี่ยไม่สามารถตอบโต้ได้เลยนะครับผม และพอไลอาร์โดนเล่นงานไปสักพักเนี่ยเวอร์เด้มันก็ยังไม่หยุดแค่นี้ เขาเนี่ยได้ใช้การ์ดก๊อปปี้เวนซึ่งการ์ดก๊อปปี้เวนของเวอร์เด้เนี่ยแตกต่างจากของไลอาร์เพราะไลอาร์จะก๊อปแค่อาวุธเท่านั้น แต่เวอร์เด้สามารถก๊อปได้ทั้งตัว โดยตัวที่โดนเวอร์เด้ก๊อปนั้นก็คือคาเมนไรเดอร์ไนท์และจากนั้นเจ้าเวอร์เด้ที่เป็นไนท์เนี่ยก็ได้วิ่งแล้วก็เอาหอกของไนท์เนี่ยมาแทงทะลุตัวของไลอาร์กันเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็ทำให้ไลอาร์บาดเจ็บสาหัสอย่างมาก และจากนั้นเวอร์เด้ก็ใช้ไฟนอลเวน เมื่อเวอร์เด้ใช้ไฟนอลเวนไบโอกิซ่าสัตว์ของเขาก็ได้แลบลิ้นมาผูกที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของเวอร์เด้ และจากนั้นก็ตีลังกาหลายตลบ แล้วก็จับไลอาร์เอาหัวโหม่งดิน ซึ่งพอเวอร์เด้ใช้ไฟนอลเวนเสร็จเขาก็ได้เดินหนีไป ซึ่งการโดนไฟนอลเวนของเวอร์เด้ครั้งนี้นะครับก็ทำให้ไลอาร์เนี่ยเสียชีวิตกันเลยทีเดียว และต่อมาคิทาโอกะชุยจิหรือคาเมนไรเดอร์โซดาและชิบาระจุนหรือคาเมนไรเดอร์ไก่ และก็อิซรุทากามิสวะหรือว่าคาเมนไรเดอร์เวอร์เด ก็ได้มาหากิยามาเรนหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไนท์โดยทั้งสามคนได้มาขอให้ไนท์ร่วมมือกับพวกเขา แล้วก็ช่วยกันกำจัดชินจิ เพราะว่าไรเดอร์ไม่ควรจะมีคนที่อยากจะหยุดการต่อสู้ไรเดอร์เนี่ยควรมีชีวิตเพื่อการต่อสู้เท่านั้น ซึ่งในตอนแรกไนท์ก็ลังเลว่าจะเข้าร่วมดีไหม แต่ด้วยความยั่วยุของทั้งสามคน จึงทำให้ไนท์ตอบตกลง แล้วก็สัญญาว่าจะกำจัดชินจิ และต่อมาเนี่ยเวอร์เด้ก็ได้นำทีมคาเมนไรเดอร์ตัวอื่นนะครับผมมาช่วยกันลุมคาเมนไรเดอร์ริวคินะฮะ โดยริวคิเนี่ยในตอนนั้นคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องตายแล้วแน่ๆนะครับ มีทั้งโซดาไกเวอร์เด้แล้วก็ซิสเซอร์รวมไปถึงไนท์ด้วยนะครับผมที่มาช่วยกันลุมริวคิ แต่ริวคิก็เหมือนจะไม่ยอมนะเขาก็ได้ตอบโต้ แต่ก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยผมไม่สามารถต่อสู้กับไรเดอร์ขนาดนี้ได้ และจากนั้นริวคิก็โดนเล่นงานต่อไป และในท้ายที่สุดเนี่ยในตอนที่ริวคิกำลังจะโดนเหล่าไรเดอร์ปิดฉาก ซึ่งตอนแรกคนที่จะปิดฉากเนี่ยจะเป็นคาเมนไรเดอร์ไก แต่ว่าเวอร์เด้บอกว่าไม่ต้อง เวอร์เด้เนี่ยอยากให้ไนท์เป็นคนปิดฉากเอง ซึ่งในตอนนั้นไนท์ก็บอกว่าได้อยู่แล้ว และไนท์ก็กำลังจะไปฆ่าริวคิด้วยตัวเอง แต่ปรากฏว่าไนท์นั้นทำไม่ได้ เขาไม่สามารถสังหารริวคิด้วยมือของเขาได้ และจากนั้นก็เป็นไนท์ที่โดนเหล่าไรเดอร์เล่นงาน แต่ว่าในตอนนั้นเวลาในการแปลงร่างได้หมดพอดี เหล่าไรเดอร์จึงแยกย้ายกัน และมาถึงการต่อสู้สุดท้ายนะครับผมในตอนนั้นไรเดอร์ตัวอื่นนะก็กำลังจะมาลุมริวคิแล้วก็ไนท์นะฮะ ซึ่งไนท์กับริวคิเนี่ยพยายามช่วยกันนะครับผมเพราะว่าโดนลุมจากไรเดอร์เป็นสิบสิบคนกันเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนคนที่จะถูกจ้องเล่นงานมากที่สุดน่าจะเป็นริวคินะครับเหล่าไรเดอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะไปลุมริวคิซะมากกว่านะครับผมในตอนนั้นเวอร์เด้นะฮะก็เลยจะใช้ Final Ven นะครับเพื่อกำจัดริวคิก่อนเลย แต่ว่าในตอนที่เขาใช้เนี่ยไนท์ได้เข้ามาขวางนะฮะแล้วก็เป็นคอมไรเดอร์ไนท์นะครับที่รับ Final Ven ของเจ้าเวอร์เด้ไปเต็มๆแต่ปรากฏว่าหลังจากที่โดนเนี่ยไนท์มันยังไม่ตายนะครับก็ยังสามารถลุกขึ้นมาได้ แต่ว่าร่างกายก็สะบักสะบอมแล้วนะครับ และจากนั้นไนท์ก็ใช้ Final Ven ใส่เจ้าเวอร์เด้ซึ่งเวอร์เด้เนี่ยพยายามวิ่งหนีแล้วนะฮะแต่ก็หลบไม่พ้น และจากนั้นเวอร์เด้ก็โดนไปเต็มๆเนี่ยนี่ก็ถือได้ว่าเป็นจุดจบของคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้นี่ครับแต่ว่าหลังจากที่ไนท์ใช้เสร็จเนี่ยไนท์ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับผมไนท์ก็ได้ตายเช่นกันนะฮะ ต่อไปเราดูข้อมูลต่างๆของคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้กันบ้างนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบห้า กิโลกรัม พลังต่อย สองร้อยสามสิบ หน่วย พลังเตะ สามร้อย หน่วย กระโดดได้สูงสุด ยี่สิบห้า เมตร ความเร็วในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรต่อ หก วินาที สามารถมองได้ไกล ยี่สิบ กิโลเมตร และสามารถได้ยินไกลถึง สิบ กิโลเมตร และต่อไปเรามาดูการ์ดต่างๆของคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้กันบ้างนะครับ การ์ดใบแรกโฮเวน เมื่อคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้ใช้การ์ดใบนี้นะครับคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้เนี่ยก็จะได้รับอาวุธนะครับผมที่มีลักษณะคล้ายกับโยโย่ และจากนั้นก็ใช้โยโย่นี้นะครับในการโจมตีศัตรู ซึ่งโยโย่นี้มีชื่อว่าไบโอวินเดอร์ มีค่าพลังโจมตีถึง สองพัน กันเลยทีเดียว การ์ดต่อมาเคียเวน เมื่อคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้ใช้การ์ดใบนี้เนี่ยผมจะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยสามารถล่องหนได้นะฮะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถมองเห็นตัวเขาได้ ซึ่งก็เป็นการ์ดดีเลยนะครับผมที่สามารถลอบเล่นงานศัตรูได้นะครับ การ์ดต่อมาแอดเวน เมื่อคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้ใช้การ์ดใบนี้นะครับ ก็จะเรียกไบโอกีซ่าในผมสัตว์ที่ทำสัญญากับเขาเนี่ยออกมาช่วยกันกระทืบศัตรูด้วยนะฮะ โดยไบโอกีซ่าก็มีลักษณะคล้ายกับกิ้งก่านะครับ ซึ่งมีค่าพลังโจมตีถึง สี่พัน กันเลยทีเดียว และการ์ดใบสุดท้าย Final Ven เมื่อเวอร์เด้ใช้การ์ดใบนี้นะครับ ไบโอกีซ่าก็จะออกมานะครับผม แล้วก็จะแลบลิ้นมาพันที่ข้อเท้าของเวอร์เด้นะฮะ และจากนั้นก็จะจับเท้าคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็หัวของคู่ต่อสู้เนี่ยโหม่งพื้นเลยนะครับผม ซึ่งท่านี้มีชื่อว่า เดสพานิสมีค่าพลังโจมตีถึง ห้าพัน กันเลยทีเดียว ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ Kamen Rider Verde นะฮะ บอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยโผล่มาแค่ The Movie เท่านั้นนะครับผม เสียดายนะครับที่ซีรีส์เนี่ยมันไม่ได้โผล่มานะฮะ ถ้าเกิดมันโผล่มาในซีรีส์ด้วยเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะเห็นบทมันได้เยอะกว่านี้นะครับ น่าเสียดายนะผมที่มันโผล่มาแค่ The Movie สิบสาม Rider เท่านั้น บอกเลยว่าดีไซน์มันค่อนข้างเท่นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างผอมนะผมว่า และถ้าไม่ตายมันก็ slam dunk เลยนะฮะ เป็นท่าท่าหนึ่งของมวยปล้ำนะครับ ผมไม่รู้ว่าชื่อท่าอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเท่นะครับผม เสียดายที่โผล่มาแค่ The Movie สิบสาม Rider เท่านั้น แต่ถึงแม้จะโผล่มาแค่ The Movie สิบสาม Rider นะครับผม แต่พอพี่แกโผล่มาเนี่ย ก็เก็บไปสองศพในเรื่องเลยนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือไนท์แล้วก็ไลอาร์นั่นเองนะครับ สามารถเก็บตัวเอกอย่างไนท์ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับ Kamen Rider Verde แล้วบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับสำหรับบทมันเนี่ยเราเลยทำคลิปนี้มาได้แค่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีเท่านั้นเอง ผมก็เลยคิดว่าจริงๆกะจะทำไว้ตัวสุดท้ายแต่ว่าในเมื่อในเมื่อมันน้อยนะเราก็มาทำก่อนเลยดีกว่านะครับไว้ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ